สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ <laughs> วันนี้พามาชมรถเกี่ยวสัปเหร่อครับ ไม่เห็นเจ้าของเลย โอ้ยน็อตแม่ น็อตกิโลธรรมดาตัวนี้มันคืออยู่อ่ะนี่โอ้ยนี่ห้อยเชื่อม เชื่อมย่อยครับ รอยเชื่อม ไหนรหัสเครื่องเขาดูตรงไหนเนี่ย ไม่รู้เลย สี่สูบ ไดเรก ไม่มีเทอร์โบครับ นี่มาดู ช่วงล่างครับขึ้น คานแล้ว คานตู้ วางคานใหม่ครับนี่สอดยาว สอดเหล็กยาวเลย ขยับหรือเปล่า ดูครับเหล็กนี้มัน เหล็กนี้มันแอน สังเกตดูดูมันโค้งตรงนี้ บางมาก โอ้ ช่วงล่างสิบ หรือสมดเลยครับสับเละ มาเบิ่งตู้ครับ โอ้ยมันแตกตัวเนี่ย โอ้ย เบิ่งเนี่ยเอามาปาครับ เอาเขียว มาปะวันนี้ไหม ดู ผุหมดแล้วครับอันนี้ก็เขาก็สิลงปองนี่ครับ
สับเปลือบ่ฟ้าแล้วสับเปลือ
ฮะ
กูไม่ขี้เกียจแล้วกูบ่ฟ้า
เกี่ยวปีหน้าบ่
ตามมือเหรอตอนไหนยังอยู่
โอ้
ตั้งแต่มือถอดมือพุ่นละ นี่เก่าอยู่นี่
สิเฮ็ดอีหยังต่อนี่ ใช่ว่าสิยับตู้มาทางพี่
ยับแล้วนี่
ยับหรอบ่
ยับไปยี่สิบเซนเมื่อกี้ตัวนี้มันอยู่ซื่อนี่นะ
อ๋อ
นี่ตัวโค้งนี่นะ ยับไปพุ่นได้ป่ะเนี่ย
เออ
เออ จะเบิ้งแล้วก็ซูซีซูซีอยู่นะ
อืม
จะแค่แนวเก่าอยู่หน่อยนึง
สามมือแล้วบ่ได้อิหยังเลย
เดี๋ยวถ้ามีอะไรอยู่สีนี่แหละ
<laughs>
รถลงรถเหลือมันมีอยู่นี่รถตื่นมาอยู่นี่
เบิ่งครับฝาตู้โอ้ยเบิดจนบ่มีหม่องตาบแล้วครับ
ไม่มีก็มี
ครับเอาใบมีดเอาแขวมาใส่ ซื้อใหม่เลยสัปเหร่อ ซื้อฝาตู้ใหม่เลย ให้ร้านเขาพับให้ ไปใส่หลับว่าท่านออกมาบ่
มันมาอยู่ที่สวยหมดเลยบ้า
อ๋อสวยเลยเด้นี่สิเที่ยงเลยเด้นี่ ขอให้เขาก่อน ให้มันได้เกี่ยวน้องเขาเด้อสัปเหร่อเอ้ย เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวเสียเนาะ <laughs> เสี่ยวแกไปครับ โอ้ อันนี้ก็สิเต็มพร้อมรถไปแล้วครับนี่เบิ่งสีนี่ ปะจนเบิดหม่องปะแล้วครับ มันมันปะต่อบ่ได้แล้วคือเดทูบเชื่อมลงไปก็คือทะลุเลยครับ โอ้ ปะคักปะแน่ อันทางเขานี่ก็คู่หนึ่งก็ประมาณสามพันครับ สามพันสามพันห้านี่แหละข้างละพันกว่าบาทพันพันหกพันเจ็ด แต่ของศูนย์บ่เนี่ยครับผมมื้อนี้ ผมซื้อเอาของนอกศูนย์เอา มันก็เป็นเรทคือกันครับ ตะแกรงตัวนวด สี่รอบ มื้อนี้ผมก็ใช้ของเก่าคือกันครับปะเอา เวลาเขามันกิน กินอันนี้ขาดก็ไปซื้อเลสมาสอดใหม่ สอดใหม่ ใช้การได้อีกปีสองปีแล้วครับประหยัดไปได้หลาย โอ้ตู้เบา ตัดนิ้วมันนึ่งทั้งถืดเลยครับ ตัดห่างไปนี่มันตีเข่าหล่นมานี่ สกี โอ้พ่นสีจังไดอื่นเลือดอยู่
หนาได้เนาะ ไป
บ่มี คัดบ่นี่
หนาก็ไม่สวยอยู่มัน หนาหนาคนนี้
โอ้ยว่าสิมาเฮ็ดซอยเจ้าของเขาอยู่ไส ออกมาเด้อสับเลย ว่าสิมาเฮ็ดซอยนี่หนีเมียบ้านก่อนเด้นี่
ไปเลยเสื่อมที่ได้เหรอวะ
<laughs>
โอ้ ยัง
โอ้
โต
โอ้
ยังอยู่เนาะนี่เนาะสับเปลือที่ยัง
โอ้ยเอากาวตาสร้างมาติดไว้ก็อยู่ดอกซ้ำนี่เสื่อมซ้ำนี่
ยังมาอยู่ เอาแสลงมากอดเอารถกระเทิงนะ
เออ นี่ แท่นเครื่อง น่าจะสร้างไหมครับ เบิ่งไปแล้ว บ่น่าสิเข้าตาสัปเหร่อว่าใด
โอ้ หาตัว
อ๋อนี่ขยับไปแล้วครับ ตะกี้ข้านตัวนี้อยู่ตรงหม้องนี้ ครับขยับไปพุ่นแล้ว โอ้หลายเติบ โอ้ โซ่ใหม่ โรลเลอร์ใหม่ ล้อนำนี่เปลี่ยนบ่เนี่ย เอาล้อนำมันคือ บ่เท่ากันครับคือมันเป็นจั่งซี้ ข้างหนึ่งคือน้อยข้างหนึ่งคือใหญ่ มันกิน เดี๋ยวเบิ่งข้างนี้เบิ่งกันนะ เอาข้างนี้ก็บ่เป็น ล้อนำน่าสิพร้อมๆกันนะครับเนี่ย แต่ว่าเบิ่งรู้สึกว่ามันจะกินครับ แม่นแม่นอยู่มันกิน กินบ่เสมอครับ ป๊าด ซื้อรถมารื้อคักคักสัปเหร่อเจ้านี่ เอา เดี๋ยว อัน จมมนต์จุดธูปหาเจ้าของเอากันครับสิออกมายามใดนี่ <laughs> โอเคครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ